สวัสดีค่ะมาพบกับปุ้ยนะคะสุพร Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะอันนี้นะคะจะมาแนะนำให้หูจักโดยเป็นทางการนะคะอันนี้นี่คือน้อง pup Cooper นะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะนางกะมีอายุ อยู่ประมาณ ก็บ่เยอะค่ะประมาณ3เดือนนะคะ3-4เดือน ค่ะตอนนี้นะคะ แต่ว่านางกิ บ่ค่อย สมบูรณ์ปานใดนะคะ เพราะว่านางจะโตน้อยกว่าหมู่นะคะ รอบนี้นะคะเป็นน้องหมานะคะที่ออกมานะคะ ทั้งหมด6ตัวนะคะ แต่ว่า กะ มี ตั้งแต่ น้องหมาออกมาก็มีคนมาจองไว้เบิดนะคะ แต่ตัวนี้ก็มีคนอยากซื้อคือกันค่ะ แต่ว่าอยากเก็บไว้นะคะ เพราะว่าเป็นหนูคูเปอร์ตัวน้อยบ่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็เลยอยากเก็บเอาไว้ แล้วก็เป็นตัวแม่นำนะคะ ที่นี่ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำนี่คือ Staffy Blue Terrier Blue Eye นะคะ ซึ่งมีตาสีฟ้านะคะ ซึ่งสีนี่นะคะสีจะเป็นสี เทานะคะ ผิวของเขาจะเป็นสีเทาจะนุ่มนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแม่นะคะ ซึ่งผสม ซึ่ง มาจาก พ่อพันธุ์นะคะ ซึ่งไอ้พ่อผสมนางชื่อบอสนะคะ แต่ว่าได้เสียไปแล้วนะคะ แล้วก็ โตแม่นะคะชื่อนานานะคะเดี๋ยวผสมกันออกมา ได้เป็นหนูคูเปอร์ตัวนี้นะคะ ซึ่ง ก่อนอื่นนะคะ ปุ้ยจะเว้า ประวัติให้ฟังนะคะว่า ไอ้บอสนะคะตัวผู้นะคะที่ ปุ้ยเคยเลี้ยงมานะคะ ปุ้ยไม้นอกนะคะครั้งแรกนะคะ ตอน ประมาณ วันที่10มิถุนายน2018นะคะ เพราะว่าปุ้ยเพิ่งมาอยู่นอกได้บ่โดนนะคะ มาอยู่กับแฟนที่นี่ ก็อยากเลี้ยงหมาล่ะค่ะ ก็เลยชอบหมา ชอบน้องหมาที่เป็นแบบว่า เป็นสตาฟฟี่นะคะ เพราะว่าคนอยู่นี่เขานิยมแล้วก็ชอบกันนะคะ ที่นี่ปุ้ยก็เลยไปหาดูนะคะ ปุ้ยก็เลยได้ ตัวผู้มาก็คือน้องบอสนะคะ นางก็เพิ่งเกิดพอดีนะคะเขามาเลี้ยงตอนนั้นประมาณ1,000 พาวนะคะ40,000เงินนะคะ ประมาณนั้น ที่นี่ได้บดุลกะ พ่อนะพ่อ ใหญ่นะคะ ก็เลยมันโตใหญ่นะคะ แล้วก็พื้นที่บ้านปุ้ยก็บ่ได้กว้างมากนะคะ ที่นี่ มันเหมาะสำหรับแล่นเล่นอีหยังจั่งซี้นะคะ ก็เลยแบบว่า ให้หมู่เอาไปเลี้ยงนะคะ เขาก็ เอาไป เลี้ยงนะคะ ไปเฝ้าบริษัทนะคะ ที่นี่นางก็ เสียชีวิตนะคะย้อนอุบัติเหตุนะคะ แต่นี่ก็เสียใจค่ะ แต่ว่าก็ มันเป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ ก็คิดว่าจะรับกลับมาอยู่นำกันแต่ก็บ่ทันนะคะ ที่นี่ ส่วนตัวแม่นานานี่คือแฟนเลี้ยงมาตั้งแต่นานแล้วนะคะ เลี้ยงมาแต่นานแล้ว ก็เลย ก็เป็นตัวแม่นะคะก็เก็บไว้เป็นพันธุ์นะคะ แล้วตอนนี้ก็ มีมาอีกตัวหนึ่งนะคะ น้องเอวานะคะ ซึ่งเป็นลูกของเจ้าบอสเหมือนกันรุ่นแรกนะคะ และตัวนี้ก็เป็น คูเปอร์นะคะ รุ่นล่าสุดนะคะ รุ่นที่สองก่อนที่ ไอตัวบอสตัวผู้นะคะจะเสีย ที่นี่นะคะคูเปอร์นะคะ ที่หนูมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ได้รู้จักตอนนี้นะคะก็ จะ ปล่อยคอนเทนต์นะคะของน้องสตาฟฟี่นะคะ ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ที่มาพูดวันนี้นะคะก็คือ ปุ้ยก็ได้ทำ เกี่ยวกับ pup สตาฟฟี่คูเปอร์บ้างแล้วนะคะปุ้ยก็เลยวันนี้เลยอยากเอามาแนะนำ เพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะคะ ที่ไปที่มาของน้องสตาฟฟี่ นะคะ ตัวนี้นะคะสาวน้อยคูเปอร์นะคะ ว่าเป็นมาจังใดนะคะ ก็เลยอยากนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ คนไหนนะคะ ถ้าชอบนะคะน้องหมาคูเปอร์ นะคะ ก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำคอนเทนต์ของน้อง คูเปอร์ออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ